สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขหมวดสินค้ากันนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะต้องการแก้ไขรายละเอียดต่างๆของหมวดสินค้าก็จะได้สามารถจัดการกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้ทุกท่านเข้าสู่ระบบการจัดการร้านค้าออนไลน์ของท่านเองก่อนนะคะ หลังจากนั้นทุกท่านก็จะพบกับหน้าแดชบอร์ดค่ะ คลิปนี้เราจะสอนวิธีการแก้ไขหมวดสินค้า เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านไปที่เมนูแคตตาล็อกแล้วเลือกเมนูย่อยหมวดสินค้าค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงรายการหมวดสินค้าทั้งหมดที่มีอยู่ในร้านค้าออนไลน์ของท่าน หากท่านต้องการแก้ไขรายละเอียดของหมวดสินค้าใด ก็ให้ท่านคลิกไอคอนแก้ไขท้ายชื่อหมวดสินค้านั้นได้เลยนะคะ เมื่อท่านคลิกแก้ไขแล้วค่ะ ระบบจะแสดงรายละเอียดเดิมของหมวดสินค้าที่มีอยู่ ท่านก็สามารถแก้ไขในส่วนนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นระบบยังมีพื้นที่ให้ท่านปรับปรุงการจัดการ SEO ได้ด้วยตนเอง ในกรณีที่บางท่านค่ะ อาจจะต้องการเพิ่มเติมในส่วนของการแนะนำตัวตน หมวดสินค้าของร้านค้าออนไลน์ของท่านกับ Search Engine แต่ถ้าท่านใดไม่ได้กรอกข้อมูลในส่วนนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ระบบก็จะมีค่ามาตรฐานไว้ให้กับท่านแล้วค่ะ เมื่อท่านแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง แล้วคลิกบันทึกหมวดสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อระบบแสดงข้อความบันทึกหมวดสินค้าเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแก้ไขหมวดสินค้าแล้วค่ะ หากท่านต้องการแก้ไขหมวดสินค้าอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการเดียวกันนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานร้านค้าออนไลน์ ส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ support@takraonline.com ค่ะ